บางคนกลัวน้ำ แต่ฉันกลัวการอยู่บนบกมาโดยตลอด ไงฉันแมรี่ และฉันเกิดมาในทะเล พ่อแม่ฉันทำงานในเรือขนส่งสินค้า และมีเรือของตัวเอง ฉันไม่เคยเมาเรือเลย ฉันชอบว่ายน้ำกับโลมาในทะเลเปิด และคุมพวงมาลัยเรือกับพ่อ ฉันได้เหยียบพื้นดินครั้งแรกตอนอายุสามขวบ มันรู้สึกแปลกมากจนฉันแตกตื่นแล้วก็รีบแจ้งกลับ ลูกจ๊ะเป็นอะไรเหรอ ถ้าอยู่บนบกหนูเป็นแมงกระพรุนตัวแห้งแน่ แม่ต้องปลอบฉันอยู่ตลอดทั้งเย็นเลย ท่านอ่านเทพนิยายเกี่ยวกับนางเงือกน้อยให้ฟัง แล้วก็พาฉันเข้านอน ตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันก็เริ่มฝันว่าจะได้เจอเจ้าชายรูปหล่อ แมรี่ช่วยลุงเรื่องแผนที่หน่อย นั่นคุณโจนส์เพื่อนของพ่อแม่ฉัน เป็นกะลาสีแก่ประสบการณ์ เขาสอนฉันนำทางจากดวงดาวฟังเสียงลมแล้วก็อ่านแผนที่กระดาษ อุปกรณ์อาจพังได้ และหนูจำเป็นต้องพึ่งพาตัวเองนะ ไม่ต้องห่วง ฉันได้เรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นแหละ แม่ฉันเรียนทางออนไลน์ ฉันก็เลยเรียนทางไกลเอา วันหนึ่งเรามาจอดที่ท่าเรือ ฉันเดินไปบนดาดฟ้าเรือและเห็นพ่อแม่คุยกับคนท่าทางน่าสงสัย มีคนหนึ่งส่งปึกเงินให้พวกท่านด้วย คุยกับใครเหรอคะ เออ ก็แค่คนที่ผ่านทางมา อืม ฉันคงจะลืมเรื่องนั้นไปแล้ว ถ้าไม่ได้ยินบทสนทนาแปลกๆซ้ำอีก ตอนเช้าฉันเดินผ่านห้องพักของพ่อแม่ก็ได้ยินเสียงคุณโจนส์ เธอไม่ควรทำแบบนั้นนะ เรามีลูกสาวต้องคิดถึงอนาคตของเธอสิ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ยอมคุยกับฉัน ฉันก็เลยถามคุณโจนส์เรื่องนี้ เขาก็ได้แต่ถอนใจ เฮ้ย บางครั้งพ่อแม่หนูกับฉันก็เห็นไม่ตรงกันน่ะ ไม่นานเรือของเราก็มาจอดที่มาเบล่า เมืองริมทะเลในสเปน ฉันยืนอยู่บนท้ายเรือ และดูพระอาทิตย์ตกดิน สายลมสดชื่นพัดผ่านหน้าฉัน เป็นความรู้สึกที่ฟินที่สุดเลย จากนั้นฉันก็เห็นเรือยอชท์มีคนจุดดอกไม้ไฟมาจากบนนั้น เมื่อเรือแล่นเข้ามาใกล้ ฉันก็เห็นผู้ชายอายุรุ่นเดียวกัน วินาทีนั้นเองก็เหมือนสึนามิซัดฉันเลย เขาหล่อมากค่ะ เหมือนเจ้าชายในความฝันตอนเด็กเลย ฉันมองเรือยอชท์ผ่านไป และอยู่ตรงท้ายเรือต่อ ตอนฉันจะเดินไปก็เห็นเงาคนที่ทะเล เด็กหนุ่มค่ะ ฉันมองดูดีๆ ก็จำได้ว่าเป็นหนุ่มคนเมื่อกี้ เขากำลังจมน้ำไม่มีเวลาให้คิดแล้ว ฉันปาห่วงยางชูชีพลงไปแล้วก็โดดลงน้ำ ตอนที่ฉันว่ายไปถึงตัวหนุ่มแปลกหน้าเขาก็แทบครองสติไม่ไหวแล้ว จับเอาไว้นะ ฉันให้เขาจับห่วงยางชูชีพไว้แล้วก็หันไปว่ายน้ำกลับเรือเรา ไม่นะ พ่อแม่ฉันเริ่มออกไปไกลแล้วล่ะ ฉันตะโกนจนสุดปอด แต่แน่นอนว่าไม่มีใครได้ยิน เรือยอชท์ลำนั้นไปไกลแล้ว ฉันเลยมีแต่ต้องว่ายเข้าฝั่ง เมื่อถึงฝั่ง เราก็ล้มลงบนผืนทรายอย่างเหนื่อยอ่อน ฉันมองพ่อหนุ่มคนนั้น เขาก็นอนหลับตาอยู่แล้วก็หายใจหอบ โห เขาหล่อเหมือนกับเทพเลยล่ะค่ะ จากนั้นฉันก็รู้ตัวว่าอยู่บนบก อยู่บนพื้นแข็งหายนะชัดๆเลย ฉันก้มลงคุกเข่าแล้วคลานลงน้ำ แม้จะเหนื่อย ฉันก็ลงไปว่ายน้ำนิดนึง ถึงได้รู้สึกดีแต่ก็ไม่นาน ฉันจะทำยังไงต่อดีล่ะ ฉันไม่มีมือถือติดตัว เรือพ่อแม่ก็ไปแล้ว จู่ๆหนุ่มที่ช่วยเอาไว้ก็ขยับตัว อ้าวจะช่วยฉันเอาไว้อะชื่ออะไรหรอ ฉันแมรี่ ฉันเฮนรี่ ฉันทำมือถือร่วงลงน้ำตอนที่จะก้มลงไปเก็บเรือก็โคลงพอดี ฉันก็เลยตกเรือ ไม่มีใครเห็นแถมฉันว่ายน้ำไม่แข็ง ถ้าไม่ได้เธอช่วยเอาไว้ ฉันออกทะเลกับพ่อแม่แต่พวกท่านล่องไปไกลแล้วล่ะ เราไปบ้านฉันได้นะ ใช้มือถือฉันโทรหาพ่อแม่เธอเอา ฉันดีใจมากๆเลย เฮนรี่กับฉันคุยกัน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนบกค่ะ ฉันไม่เคยอยู่บนบกนานขนาดนี้เลย เธอโอเคไหมเนี่ย ฉันจำใจพยักหน้า วินาทีนั้นฉันเหมือนปลาเกยตื้นเลย ระหว่างที่เดินผ่านเมือง ฉันก็มองไปรอบๆอย่างทึ่งๆ ทั้งเห็นถนนแล้วก็อาคารแบบนี้แล้ว แปลกจังเลยอ่ะ ปกติฉันชินกับการมองเมืองจากบนเรือ มีช่วงหนึ่งก็มีรถมาจอดข้างเรา เฮนรี่ เฮ้ยโล่งไปทีที่เจอคุณเนอะชายที่อยู่หลังพวงมาลัยเป็นคนขับรถส่วนตัวของเฮนรี่ เมื่อพวกเราขึ้นรถ เฮนรี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวเขามาจากอังกฤษ พ่อเขาเป็นนักการทูต แล้วมาทำงานที่สเปน ฉันฟังอย่างสนใจ แต่ทันทีที่รถเริ่มเคลื่อนที่ เป็นอะไรไปเนี่ย เออ ฉันโอเคดี นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่นั่งรถยนต์น่ะ ฉันไม่เคยเมาเรือมาก่อน แต่ดูเหมือนว่าอาการเมาบนบกเนี่ยจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ ไม่นานเราก็มาจอดที่วิลล่าอันหรูหราที่ดูเหมือนปราสาท เฮนรี่ต้องเป็นเจ้าชายแน่นอน เมื่อเราเดินเข้าไปคนใช้ก็รีบตรงมาหา เราเป็นห่วงคุณมากครับ แมรี่ช่วยไว้ ถ้าไม่ได้เธอช่วย ผมคงจมน้ำไปแล้ว น่ายกย่องนักฮีโร่จริงๆ กลายเป็นจุดสนใจทำให้ฉันหน้าแดงเป็นกุ้งต้มเลยล่ะค่ะ ฉันก็เลยขอมือถือจากเฮนรี่ แต่กลับติดต่อทั้งพ่อแม่หรือว่าคุณโจนส์ไม่ได้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ถ้าไม่มีที่ไปค้างที่นี่ก็ได้นะ ฉันตกลงแล้วเฮนรี่ก็พาไปที่ห้องนอนแขก เทียบกับห้องในเรือแล้วมันใหญ่มากเลย แต่แทนที่จะเป็นวิวทะเลก็เห็นวิวลานบ้านแทน ฉันเพิ่งได้อยู่บนบกได้ไม่กี่ชั่วโมง แต่ฉันคิดถึงน้ำแล้ว ฉันนอนพลิกไปมาตลอดทั้งคืนเลย คิดถึงความโคลงเคลงและการได้ฟังเสียงคลื่นแล้ว ในตอนเช้าฉันพยายามโทรหาพ่อแม่อีก แต่มือถือของพวกท่านก็ยังปิด เฮนรี่เสนอเลี้ยงข้าวเช้าฉัน ฉันไม่ปฏิเสธอาหารอร่อยๆหรอก ระหว่างที่จิบชาฉันก็ลอบมองที่เฮนรี่ เฮ้ย อดใจไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันหลงเขาในแรกพบเลย ทันทีที่ฉันรู้ตัวหน้าฉันก็แดงเป็นกุ้งต้ม แล้วก็หันหน้าหนีเพื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง มีข่าวฉายทางทีวี ผู้ประกาศข่าวรายงานว่ามีพวกลักลอบขนของเถื่อนทางทะเลอย่างผิดกฎหมาย ถูกควบคุมตัวได้เมื่อคืนก่อน คิดซิว่าฉันช็อกขนาดไหนตอนเห็นพ่อแม่ตัวเองในจอ ไม่น่าเป็นแบบนี้สิ เป็นอะไรไปอ่ะทำหน้าเหมือนเห็นผีเลย ฉันพูดอะไรฟังไม่ได้ศัพท์ออกมาแล้วก็วิ่งออกไป ฉันต้องตั้งสติแล้ว ข่าวร้ายนั่นไม่มีทางเป็นจริงหรอก แต่ฉันก็นึกได้ว่าเห็นพ่อแม่คุยกับคนน่าสงสัยที่ท่าเรือ จากนั้นทะเลาะกับคุณโจนส์ พวกท่านเป็นอาชญากรจริงๆเหรอ เฮนรี่เดินมาหาฉัน ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมด แต่ก็พยายามปิดเอาไว้ ถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นใคร เขาคงไม่อยากเกี่ยวข้องกับฉันแน่ สุดท้ายฉันก็ต้องโกหก ฉันได้รับสายจากพ่อแม่แล้ว แต่พวกท่านมารับฉันทันทีไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าอยู่ที่นี่ได้นานตามต้องการเลย เหมือนผีเสื้อบินวนในท้องฉันทันทีที่เห็นรอยยิ้มของเฮนรี่ จากนั้นก็มีรถที่ไม่คุ้นตาขับมาที่ประตูแล้วก็สาวสวยเดินลงมา อลิเซีย ฉันเป็นห่วงนายแทบแย่เลยตอนรู้เรื่องน่ะดีจังเลยที่นายไปถึงชายฝั่งได้นะ เอาจริงๆแล้วแมรี่ช่วยฉันเนอะอลิเซียเป็นเพื่อนของเฮนรี่ พ่อแม่พวกเขาเป็นเพื่อนกันก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก แมรี่เธอกล้าหาญมากเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษหรอกถ่อมตัวซะด้วยนะ เดี๋ยวให้พวกเธอคุยกันเนอะทันทีที่เฮนรี่เดินไป รอยยิ้มของอลิเซียก็หายวับ เหมือนกับเธอถอดหน้ากาก แล้วตอนนี้ก็มองแรงใส่ฉันโดยไม่ปกปิดความในใจ อย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะ แฮร์รี่เขาอยู่สูงกว่าเธอมาก อยู่ให้ห่างเขาเลย เธอเป็นใครถึงมาสั่งฉันเนี่ย เฮ้อเชื่อฉันเถอะยายหนู ฉันทำลายชีวิตเธอได้ ฉันว่าเธอดีแต่เห่าแหละ อลิเซียอยากจะพูดอะไร แต่เฮนรี่ก็กลับมาก่อน และทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในเย็นนั้น ฉันบอกเฮนรี่ว่าจะกลับห้อง แล้วก็ค่อยรอจังหวะดีๆ ก่อนจะแอบออกจากบ้าน ฉันหยิบมือถือที่เฮนรี่ให้ เปิดแผนที่แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจ ฉันหวังว่าจะรู้เรื่องของพ่อแม่แล้วก็เจอพวกท่าน แต่ก็ต้องผิดหวัง ฉันกำลังจะกลับแล้ว แต่ก็ได้ยินตำรวจคุยกับหัวหน้าพอดี ฉันยังไม่เจอเครื่องเพชรที่พวกขนของเถื่อนลักลอบขนเลยนะ อาจจะอยู่กับลูกสาวที่หายไปก็ได้นะครับ ก็ไปหาตัวมาสิ พูดถึงฉันเหรอ ใจฉันเริ่มเต้นแรงแล้วก็รีบหนี สถานการณ์มันแย่กว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกค่ะ วันถัดมาอลิเซียเชิญเฮนรี่แล้วก็เด็กอีกหลายๆ คนมาปาร์ตี้ที่บ้านเธอ โอเค แมรี่ไปด้วยนะ เมื่อเราไปที่บ้านของอลิเซีย ฉันก็เกือบสะดุดอะไรแปลกๆกลมๆ จู่ๆสิ่งนั้นก็พูดขึ้นแล้วก็ขยับด้วย อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น robot ดูดฝุ่นเหรอจ๊ะ ทุกคนขำลั่นออกมา ฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปเลย ฉันก็ต้องเคยได้ยินอยู่แล้วสิ แต่บนเรือเราไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนี่นา พอเราเดินไปที่ห้องนั่งเล่น อลิเซียก็ขอให้ใครสักคนเปิดเพลง ฉันนึกว่าเธอพูดกับเพื่อนสักคน แต่จู่ๆเพลงก็ดังขึ้นมาเองเฉยเลย ฉันผงะด้วยความแปลกใจ เพิ่งเคยได้ยินผู้ช่วยเสียงครั้งแรกเหรอ มาจากดาวดวงไหนล่ะเนี่ย พวกนั้นเอาแต่ล้อเลียนฉันตลอดเย็นนั้น แต่เฮนรี่ก็มาช่วยปกป้องฉันอยู่เรื่อยๆ เขาทำตัวเหมือนกับเจ้าชายตัวจริงเลย ในที่สุดพ่อของอลิเซียก็กลับมาถึงบ้าน พอฉันเห็นเขาก็เกรงเลย เขาเป็นอธิบดีกรมตำรวจ อลิเซียคอยดูฉันอย่างใกล้ชิด ฉันรู้สึกไม่สบายใจก็เลยไปพักหายใจที่สนาม เมื่ออยู่คนเดียว ฉันก็คิดถึงพ่อแม่ตัวเอง พวกท่านทำแบบนั้นทำไมนะ อยากเจอพวกท่านจังเลย เช้าวันถัดมา อลิเซียก็แนะนำให้เราไปล่องเรือ ฉันชอบไอเดียนั้นนะ แต่เฮนรี่ไม่คิดแบบนั้น ฉันยังไม่สบายใจอยู่เลยหลังตกเรือมาน่ะ เอานะน่าสนุกออก ทีโอเพิ่งได้ใบอนุญาตขับเรือนะ ฉันเรียนคอร์สแพงที่สุดเลยนะ เมื่อเราไปถึงท่าเรือ ฉันก็เห็นทันทีว่านกบินเข้าชายฝั่งไปเป็นฝูง หลังฟังเสียงลม ฉันก็รู้ว่าพายุกำลังจะมา แต่พอไปบอกคนอื่นเรื่องนี้พวกเขาก็ไม่เชื่อฉัน อ๋อเหรอ เห็นไหมว่าฟ้าออกจะใสอะฉันรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะนั่งเรือ แต่ก็ปล่อยเฮนรี่ไว้ไม่ได้ ตอนแรกทุกอย่างก็โอเค หลังเราออกจากชายฝั่งวัยรุ่นคนอื่นก็เปิดเพลง จากนั้นก็เริ่มถ่ายรูปแล้วก็เต้นรำ แต่ไม่นานฟ้าก็มืด ลมแรงขึ้น และคลื่นก็ลูกใหญ่ขึ้นด้วย เราควรกลับกันนะ คอมพิวเตอร์เรือบักระบบนำทางเสีย เราต้องปิดระบบแล้วก็ปล่อยเรือไหลเธอจะบ้าเหรอ ฉันรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ แต่อลิเซียก็เริ่มเถียงกับฉันอีก เราน่าจะฟังแมรี่แล้วก็อยู่บนฝั่ง เธอรู้เรื่องนี้ดีนะ เธอจะไปรู้อะไรได้ จู่ๆเรือก็โดนคลื่นซัดโคลง อลิเซียโบกมือไม้ไปมาแล้วก็ตกจากเรือไปอ้ายช่วยด้วย ฉันหยิบเชือกมามัดรอบเอวแล้วก็โยนปลายเชือกอีกด้านให้เฮนรี่ หาหลักมัดไว้ หลังเขาผูกเชือกฉันก็โดดลงน้ำคลื่นลูกใหญ่ซัดฉันทันที ฉันอยู่ใต้น้ำไปหาอลิเซียแล้วก็โอบเอวเธอเอาไว้ แล้วลากเธอกลับเรือ ว่ายน้ำด้วยมือเดียวมันยาก แต่ฉันก็ทำได้ เฮนรี่กับทีโอลากเราขึ้นเรือ ว้าว เมื่อกี้นี้มันเจ๋งมากเลย เธอเท่สุดๆเลยนะ อลิเซียตัวสั่นแล้วก็สะอึก ฉันพาเธอลงไปจากดาดฟ้าเรือ เอาผ้าห่มอุ่นๆคลุมแล้วก็ส่งชาร้อนๆให้ เธอช่วยฉันทำไมเนี่ยฉันเกลียดเธอ เงียบแล้วก็รับชาไป ไม่นานพายุก็สงบ และระบบนำทางก็ยังไม่ทำงาน ฉันรอให้ฟ้าเปิดก่อน แล้วก็เลือกเส้นทางที่เราจะต้องไปจากดวงดาวบนท้องฟ้า ขอบคุณค่ะคุณโจนส์ สุดท้ายเราก็กลับขึ้นฝั่งได้สำเร็จ หลังจากเหตุนั้นก็ไม่มีใครล้อฉันแล้ว ทุกคนชื่นชมทักษะของฉัน ยกเว้นอลิเซียน่ะนะ เธอเอาแต่มองฉันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง หรือฉันไม่ช่วยเธอดีกว่า ฉันโทรหาคุณโจนส์ในเช้าวันถัดมาโดยไม่หวังอะไรนัก แต่ต้องแปลกใจที่เขารับ ดีจังเลยที่หนูโอเคเนาะ คุณโจนส์ยอมรับว่าพ่อแม่ฉันลักลอบขนของเถื่อน เขาพยายามหยุดพวกท่านแล้ว แต่พวกท่านก็ไม่ฟัง เรือโดนยึดไปแล้ว ฉันเองก็ลำบากเหมือนกัน เลยไปหาหนูไม่ได้ ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่อยากให้คุณโจนส์กังวล แต่ฉันรู้ว่าอยู่บ้านเฮนรี่ตลอดไปไม่ได้ด้วย สองสามวันต่อมาอลิเซียบอกว่าเธอจะจัดปาร์ตี้สวมหน้ากาก เฮนรี่ฉันทุกคนมาที่บ้านนายกัน การตกแต่งบ้านนายเหมาะเลย เพื่อนของอลิเซียพูดจนเฮนรี่ยอม ในวันเดียวกันฉันบังเอิญได้ยินเธอคุยเรื่องปาร์ตี้ ฉันซื้อเดรสสุดสวยมา จบคืนนั้นเฮนรี่ต้องหลงฉันแน่นอน ฉันจะต้องสวยเป็นพิเศษเมื่อยืนข้างยายแมรี่ ฉันไม่มีชุดนะ แต่คำพูดของอลิเซียก็ทำให้ฉันเดือดมาก ไม่ว่ายังไงฉันก็จะสนุกกับงานนี้ เมื่อฉันเดินเข้าไปในห้องก็เห็นกล่องของขวัญบนเตียง ข้างในเป็นเดรสที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และมีโน้ตจากเฮนรี่ด้วยทำเพื่อเธอแค่นี้ยังน้อยไปเนาะ ฉันถึงกับหายใจติดขัดเลย นี่แค่คำขอบคุณ หรือเขาเองก็รู้สึกอะไรกับฉันกันนะ ฉันไปที่ชายหาดแล้วก็เก็บเปลือกหอยสวยๆ ฉันต้องอยู่โต้รุ่งเลย แต่พอถึงเช้าหน้ากากทีมทะเลสุดพิเศษของฉันก็เสร็จ ในเย็นนั้นฉันสวมมันพร้อมกับเดรสที่เฮนรี่ให้ เมื่อลงไปที่ห้องนั่งเล่น พวกแขกก็มากันแล้ว พอเห็นฉันก็ค้างเลย เดรสจากคอลเลกชันที่แล้วนี่ หน้ากากสวยมากเลยเนาะ เฮ้ย แต่ฉันก็มองแค่เฮนรี่คนเดียว เมื่อฉันลงมาเขาก็ชวนฉันเต้นรำ คนสวยแปลกหน้า ขอเห็นหน้าเธอได้มา เปิดหน้านายมาก่อนสิเจ้าชายทรงเสน่ห์ เป็นค่ำคืนที่น่าจดจำเลย ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในเทพนิยายไม่มีผิด อลิเซียคอยหาเรื่องฉัน พยายามเทพันช์ผลไม้ใส่ฉันด้วย ในที่สุดเฮนรี่ก็หน่าย เธอน่าจะขอบคุณที่แมรี่ช่วยเธอนะ อย่ายามชายฝั่ง wannabe เนี่ยนะ ไม่เอาหรอกนะ เฮนรี่จับมือฉันและพาออกไปที่สนามหนีไปจากงานกัน ฉันพร้อมจะหนีไปกับเขาจนสุดขอบโลกเลยค่ะ ถ้าหากเขาจะมองฉันแบบนี้ตลอดไปเลย เราไปที่ริมน้ำดูจันทร์เต็มดวงแล้วก็ฟังเสียงของคลื่น ฉันมีความสุขเมื่ออยู่ริมทะเล แต่ก็เกือบสุขแล้วล่ะ ฉันหยุดคิดถึงพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ ทันทีที่ฉันสงสัยว่าพวกท่านเป็นยังไง ก็ได้ยินเสียงคุ้นๆ ฉันมองรอบๆ ก็เห็นคุณโจนส์ที่ท่าเรือ รอนี่ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา คุณโจนส์กำลังคุยกับคนที่ส่งเงินให้พ่อแม่ฉัน ไม่เป็นไร เครื่องเพชรอยู่กับฉัน เดี๋ยวขนไปกับเรือใหม่ ฉันรู้ตัวแล้วว่าคิดผิดมาตลอด คุณโจนส์คือคนขนของเถื่อน ตอนเขาจะให้พ่อแม่ฉันมีเอี่ยว พวกฉันปฏิเสธ เขาก็เลยใส่ความ มีมือวางบนบ่าฉัน ฉันผงะหันหลังไปแล้วก็เห็นเฮนรี่ ฉันอยากจะทึ้งผมตัวเองเลย เฮนรี่ได้ยินทุกอย่างแล้วก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนเรากลับมาที่ริมน้ำเขาก็มองฉันอย่างระวัง งั้นพ่อแม่เธอโดนจับเพราะว่าขนของเถื่อนเหรอ จบแล้วค่ะ ปฏิเสธไปก็ไม่ได้อะไร ฉันก็เลยพยักหน้าเงียบๆ คิดว่าเฮนรี่จะหันหลังเดินไป แต่พอเขากอดฉัน ฉันก็ช็อกจนตัวแข็งเลย ฉันเดาได้นานแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ แถมตอนนี้เรารู้แล้วว่าพ่อแม่เธอบริสุทธิ์นะ น้ำตาคลอเบ้าฉันด้วยความโล่งอก จากการที่เขาปลอบฉันทำให้ฉันเชื่อว่าเขาก็คือเจ้าชายตัวจริง เมื่อเรากลับมาที่บ้านก็เจออธิบดีกรมตำรวจ พ่อของเฮนรี่ยืนข้างเขา อลิเซียเดินออกมาแล้วก็ชี้ฉันทันที ฉันตามดูแมรี่มานานแล้ว และเห็นว่าเธอชอบทำตัวแปลกๆ พ่อแม่เธอเป็นอาชญากร น่าจะอยู่ในคุกพร้อมกับพวกนั้นซะ เรามีชื่อเสียงที่ต้องรักษา ลูกพาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้านเราได้ยังไงเนี่ย ฉันต้องแปลกใจที่เฮนรี่มายืนข้างหน้าฉันและเปิดวิดีโอตอนคุณโจนส์คุยกับพวกขนของเถื่อน เขาเอาเวลาตอนไหนไปถ่ายเนี่ย เห็นไหมพ่อแม่แมรี่ไม่ได้เกี่ยวด้วย คุณควรปล่อยพวกเขานะ ฉันไม่กล้าคิดว่าจะได้ผล แต่เฮนรี่ก็โน้มน้าวทั้งพ่อเขาแล้วก็อธิบดีว่าพ่อกับแม่ไม่ผิด อลิเซียโกรธมาก แต่จะทำอะไรไม่ได้ ต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ในที่สุดพ่อแม่ฉันก็โดนปล่อยตัว เมื่อเราเจอกันแม่ก็ร้องไห้โฮออกมาและกอดฉันไม่ปล่อย ไม่นานจากนั้นคุณโจนส์ก็โดนจับกุม น่าเสียดายที่ครูของฉันเป็นอาชญากร แต่กรรมก็ตามทันแล้ว พ่อแม่ฉันได้เรือคืน ถ้างั้นเธอจะกลับไปที่ทะเลแล้วเหรอ นั่นคือที่ของฉัน ฉันจะล่องทะเลอยู่เสมอ และฉันก็จะรอเธอที่ฝั่งเสมอนะ เรื่องของเราเหมือนจบลงตรงนั้น แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เฮนรี่กับฉันคุยกันทางมือถือเยอะเลย และไม่นานก็เป็นแฟนกัน ฉันยังอยู่บนเรือกับพ่อแม่ แต่ก็อยู่บนบกบ่อยๆด้วย ฉันไปเยี่ยมเฮนรี่ที่อังกฤษด้วยนะ นึกภาพออกไหม อีกไม่นานเขาก็จะมาล่องทะเลกับเรา อยากฟังกันไหมล่ะ